ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ วันนี้เราอยู่กันกับ ora ศูนย์เจ็ด Performance ครับ มาดูกันว่ามีความแตกต่างจากตัว Long Range ที่เราเคยรีวิวไปเมื่อหลายเดือนก่อนนั้นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ ถ้าเราจะมาดูในเรื่องของภายนอกเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆ ถ้าเทียบกับตัว Long Range เนี่ยต่างกันไหม ผมว่าต่างกันแต่ไม่เยอะนะ เอาจริงๆ ถ้าดูจากภายนอกเนี่ย เห็นได้ชัดเลยก็คือตัวล้อนะครับ ล้อคันนี้จะได้ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่ยาง Michelin Pilot Sport ev นะครับ ซึ่งอันนี้จะต่างจากตัวที่เป็น Long Range Long Range เนี่ยเขาจะใส่ตัวยาง Kumho มานะครับ ขนาด สิบแปด นิ้ว ลายล้อก็ต่างนะครับ ตัวนี้ต่างกันชัดเจนแล้วก็ที่สังเกตก็คือ caliper brake นี่สีแดง นะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่ตรงด้านหน้านะ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกแล้วก็คาลิเปอร์สีแดงก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยจริงๆณวันที่เราถ่ายตอนนี้ ตัวที่เป็น Long Range Ultra เพิ่งจะเปิดตัวไปสักเดือน สอง เดือนได้นะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมา ซึ่งตอนนี้ แต่ก่อนเนี่ยมันจะอยู่ใน Performance แต่ตอนนี้ตัวที่เป็น Long Range ตัว Ultra มีออปชันตัวนี้มาให้แล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วภายนอกต่างกันแค่นี้เลย ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใด แล้วก็สีภายนอก ตัวนี้จะเป็นสีรู้สึกว่าจะเป็นสี เห็นเขาบอกว่าเป็นสีชมพูนะครับ แต่ดูจากสายตาเนี่ยเป็นสีม่วงนะครับ ส่วนในเรื่องของภายนอกเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า ใช้คำว่าไงดี เขาโครงอุปกรณ์ต่างๆ มีมาให้เหมือนกับตัว Long Range ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ แล้วก็ขุมพลังเราเล่ากันก่อนตัวนี้เป็นมอเตอร์คู่นะครับพละกำลัง สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิด หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่ก็ แปดสิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ การชาร์จไฟตัวนี้ถ้าชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ แล้วก็ช่องชาร์จไฟของเขา ถ้าเป็นไฟ เอ ซี สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ดี ซี แปดสิบแปด กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ นี่คือส่วนของรายละเอียดนะ ที่เป็นสเปคนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันว่าเป็นอย่างไร ตัวมือจับประตูก็จะดูเท่ๆหน่อยนะครับ อันนี้มัน ผลักออกมา ง่ายๆเลย นี่ นี่คือสิ่งที่แตกต่างจากตัว Long Range อย่างหนึ่งก็คือสีภายในนะครับ ถ้าเป็นตัว Long Range เนี่ยจะได้สีดำนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยจะได้เป็นสีเรียกว่าเป็นสีน้ำตาลเบสนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยหนังแบบ Nappa ด้วยนะ โอ้นุ่มมาก นะครับ แล้วก็เบาะ ปรับเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็สามารถปรับด้านหลัง สูงต่ำนะครับได้นั่นเอง เอาละพอเข้ามาดูภายในนะครับ สิ่งที่จะมีความแตกต่างจากตัว Long Range เนี่ยเห็นหลักๆเลยนี่ ปุ่มนะครับ ปุ่ม Sport ตัวนี้ก็คือ Sport Plus นะครับ ไม่ใช่ Super Sport แต่อย่างใด Sport Plus นะครับ พอเรากดไปปุ๊บ <laughs> มันจะมีเสียงเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เราจอดนิ่งๆเนี่ยมันจะมีเสียงคล้ายๆแบบ ติดเครื่องเดินเขาเรียกว่ารอบเดินเบานะครับแต่ว่า อุ๊ย อุ๊ยมีได้ยินเสียงด้วยนะ ผมกระแทกคันเร่งแล้วมีเสียงด้วยนะอ่ะ เนี่ยผมกระแทกคันเร่ง <laughs> เฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเว้ยเก๋ดีนะเก๋ดีถ้าเรากดปุ่มอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ กลับมาปกติละ ก็คือเหยียบคันเร่งใช้งานไม่ได้ละปรับมุมกล้องสักนิดนึงก็คือในแง่ของ การตกแต่งก็จะหุ้มหนังนะครับวัสดุเนี่ยตกแต่งด้วยสีน้ำตาลตัดกับสีดำนะครับ จออะไรต่างๆก็จะเหมือนกันนะครับตัวนี้รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto ก็ด้วยนะครับ ก็เป็นจอ สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ Touch Screen แล้วก็ดูในเรื่องของการจัดการพลังงานต่างๆได้ตัวนี้มี วี ทู แอล เหมือนกันนะครับแล้วก็ รายละเอียดอื่นๆจริงๆแล้วต้องบอกว่าก็ไม่ได้ต่างจากตัวที่เราเคยนำเสนอในรุ่น Long Range นั่นเอง นะครับแล้วก็กระจกมองหลัง ปรับแสงออโต้นะครับ ตัวกล่องเก็บแว่นมีมาให้นะครับไฟส่องสว่างมีมาให้แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มตัดไฟนะครับเวลาในกรณีที่เราจะ make sure จริงๆว่าเอ้ยรถคันนี้เราถึงที่หมายแล้วเราจะหยุดแล้วก็แค่กดปุ่มตรงนี้ ระบบจัดการทำงานเลยนะครับ อ่ะม่านบังแดด เขาก็มีมาให้นะแล้วก็ไฟก็คือ ติดกับขอบเลยนะ อ่ะตรงนี้ อีกฟากหนึ่ง ก็มีมาให้เหมือนกัน นี่ ส่วนคอนโซลนะครับถัดจากตรงตัวจอก็จะมีปุ่ม hard key ต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องเสียง อ่า แต่ว่าการจะปรับระดับเสียงก็ควรจะไปปรับที่ตรงจอกับตรงปุ่มพวงมาลัยนะครับ แล้วก็มีไฟฉุกเฉินอันนี้เอออันนี้ดีอยู่กลาง อยู่ตำแหน่งที่หาง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็ เป็นไล่ฝ้าละเป็นเรื่องแอร์ละทีนี้ตรงส่วนที่เป็นสามปุ่มนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าสองอันจะเป็นแอร์นะครับก็คือปรับในเรื่องของพัดลมวงแรกนะอันนี้ปรับระดับความแรงพัดลม ปุ่มกลางเป็นเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็อันสุดท้ายคือโหมดการขับขี่คันนี้มีโหมดให้เลือกเยอะมากนะครับ อันนี้คือ normal นะ well being อ่าอันนี้น่าจะเป็นวิ่งแบบว่าชิวๆแน่ๆเลย eco อ่าโหมดที่สามละ ต่อไป individual อันนี้เราสามารถตั้งค่าเรื่องของพละกำลังเรื่องของพวงมาลัยนะครับเรื่องของเอ่อ regen ได้นะครับ แล้วก็ sport และโหมดสุดท้ายก็คือ Sport Plus นั่นเองนะครับ แถมตัวจอคันนี้มีระบบนำทางด้วยนะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเราใช้ Apple CarPlay กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของข้อมูลหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็แทบจะใช้ Infotainment ตัวนี้ซะเยอะ หรือแม้กระทั่ง Android Auto ก็หลายคนก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะ ค่อนข้างสะดวก แต่นี่ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับ เออแต่จอ ยู ไอ เนี่ยเอาจริงๆก็ดูง่ายขึ้น ไม่ซับซ้อนแล้วก็shortcut พวกนี้มันแยกชัดเจน อันนี้ทำได้ดีกว่าตัว Ora Good Cat ซึ่งอันนี้ชื่นชมมากๆ อีกอย่างหนึ่งเครื่องเสียงตัวนี้นะครับลำโพงก็จะได้ของ Infinity นะฮะ นี่ลำโพงเด็ดๆ แล้วก็มีตรงช่องข้างล่าง ตรงนี้แปะแบรนด์ Infinity เด่นๆเลยนะ จะบอกว่าในจอกลางเนี่ยเขามีระบบเยอะมากอ่ะดูในเรื่องของ เอ ดี เอ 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 ซะหน่อยนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับก็จะมีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ เราสามารถตั้งค่าเรื่องของความไวได้นะครับ ช่วยเข้าโค้งอัจฉริยะก็มีมาให้นะครับ ช่วยด้านข้างด้านหลังก็จะมี blind spot นะครับ มี blind spot ให้ แจ้งเตือนเปิดประตูก็คือกรณีที่มีรถวิ่งข้างฝั่งเรามันก็จะเตือนนะครับ โอ้โห มีเยอะมาก มีช่วยเบรกขณะถอยหลังนะครับ อ่ะ เราเปิดไว้หน่อย อันนี้ควบคุมเลนก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ทั้งควบคุมให้อยู่ในเลนหรือว่าเตือนอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะอันนี้จะเป็นกระตุกก็คือเหมือนแบบว่ากระชากพวงกระชากใช้คำว่ากระชากได้เลยกระชากพวงมาลัยให้ให้อยู่ในเลนนะครับ อ่ามีเลี่ยงรถใหญ่นะ มีเลี่ยงรถใหญ่ให้ รูปแบบการเตือนก็ตั้งค่าได้ สัญญาณจราจรอ่าขออนุญาตปิดนิดนึงนะครับอ่าสัญญาณจราจรก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็จำกัดความเร็วเมื่อใช้ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติก็มีมาให้ ระบบมันเยอะมากคุณผู้ชม ผมพูดในเนี้ยไม่หมดหรอก มันมีเยอะจริงนะครับ มีที่วางแก้วน้ำหนึ่งจุดนะครับ ก็สามารถที่จะเรียกว่าวางไปปุ๊บ แล้วมันก็จะล็อกไว้ให้นะครับ หรือเราจะผลักให้มันเนียนๆก็ได้นะครับ อันนี้feel เหมือนอารมณ์แบบรถยุโรป เออ แล้วก็ wireless charge นี่คือ wireless charge ที่ประหลาดที่สุดนะครับ ก็คือเสียบไปเลย แล้วมันก็จะขึ้นชาร์จนะครับ แล้วก็มีกล่องเก็บของตรงนี้นะครับ ยู เอส บี ที่เขาใช้ถ้าเป็นท่อนด้านหน้าเนี่ยจะเป็น Type A หมดเลยนะครับ แต่การจะต่อเพื่อใช้พวก infotainment อย่าง Apple CarPlay Android Auto คือคุณต้องเสียบฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นชาร์จแบตแล้วก็มี power socket มาให้นะครับ นี่ ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะ ให้มันอยู่สลับกันนะ แล้วก็ฝั่งของผู้ขับขี่นะครับ นี่ เข็มขัดนิรภัยไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ราคาจะล้านห้าก็ยังไม่มีให้นะ แล้วก็พวกช่องเก็บของต่างๆเขาก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้พอที่จะใส่พวก Easy Pass ได้นะครับ ส่วนเบาะหลังอ่าเราพาไปดูจริงๆ เราก็นั่งให้ดูแล้วนะครับ ในรุ่น Long Range ก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะ อาจจะต่างกันแค่ในเรื่องของวัสดุและตัวเบาะหลังสามารถพับได้นะครับ อันนี้เก๋ดีนะครับ ช่องชาร์จไฟก็จะเป็นตัว ยู เอส บี Type C แล้วก็ Type A นะครับ อย่างละช่องเลยนะครับ แล้วก็มีช่องแอร์หลังด้วยนะฮะ ก็คร่าวๆวันนี้เราอาจจะรวบรัดสักนิดนึงสำหรับคลิปรีวิวตัว ora 07 Performance นะครับ เพราะว่า detail อ่ะมันไม่ได้ต่างจากตัว Long Range สักเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยที่มันจะไปหนักๆเลยก็คือเรื่องของการขับขี่ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นมอเตอร์คู่นะครับ มันเพิ่มมอเตอร์หลังเข้ามา ตัว Long Range มันเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหน้า แต่ตัวเนี้ยมันเป็นมอเตอร์ขับสี่ละ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของพละกำลังที่เพิ่มขึ้นนะครับ จาก สองร้อยสี่ มาเป็น สี่ร้อยแปด การขับขี่นั้นเป็นอย่างไร รวมไปถึงโหมดสปอร์ตนั้นเป็นอย่างไร และที่สำคัญครับเรื่องของช่วงล่าง ยางเปลี่ยนมาใช้เป็นของ Michelin Pilot Sport ev Feeling ต่างกันแค่ไหน แล้วก็ที่สำคัญในราคานี้ มีอะไรที่ขัดใจกันบ้าง มีอะไรที่ประทับใจ และมีอะไรที่ทำให้เราต้อง ลองคันนี้ไปดูกันเลยครับ สาม สอง หนึ่ง ไป เก้าสิบ ร้อยละ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยแปด แรงม้า หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนี่ บ้วนมาดีนะ แม้ว่าช่วงที่เรากระแทกกดเต็มเนี่ย จังหวะที่มันศูนย์ไปถึง หกสิบ เนี่ย จะไม่ได้ หลังติดเบาะ มันมีความ gentle ก็คือความสุภาพความไม่กระชาก แต่ พอในช่วงความเร็วสูงเนี่ย สักร้อย up ขึ้นไปเนี่ย ร้อยยี่สิบ เนี่ย โอ้โห บ้วนมาแบบมาเต็มมาไหล และมาหนัก จังหวะผมกระแทกคันเร่งเนี่ย โอ้โห มันไป ร้อยยี่สิบ เร็วมากๆ ไปเร็วมากๆ ถือว่าเอาจริงๆแล้วในเรื่องอัตราเร่งสำหรับ ora 07 Performance เนี่ย พอมันมีมอเตอร์หลังเสริมขึ้นมาเนี่ย โอ้โห จบเลย แล้วก็ใช้คำว่าทันใจ กลมกล่อม พูดแบบพูดได้เต็มปากเลยว่ากลมกล่อมมากๆ เนี่ยไปแป๊บๆก็ <laughs> ความเร็วเกินแล้วอะ ไหลเร็วมาก เฮ้ย มันกลมกล่อมจริงๆนะ สี่ร้อยแปด แรงม้าในคันนี้เนี่ย จากที่เราได้ขับเนี่ย ถ้าเทียบกับ สองร้อยสี่ Single Motor เนี่ย โอ้โห ต่างกันชัดเจน สองร้อยสี่ มันจะได้ในเรื่องของ เอ่อ ผมใช้คำว่าไงดี การใช้งานทั่วๆไป แต่ถ้าในเรื่องสมรรถนะเนี่ย ถามว่าคันนี้ให้ได้ ให้ได้ดีเลยนะครับเนี่ย โอ้โห แป๊บๆก็ไปความเร็วสูงแล้วอะ เร็วมาก ไปเร็วมากแต่ไม่น่ากลัว เป็นรถที่ให้ความมั่นใจได้แบบดีเลย เนี่ย สะกิดนิดเดียวก็ไปละ โอ้ ชอบมาก ในเรื่องของพละกำลังนะ เราเทียบในเรื่องของอัตราเร่งแล้ว ถ้าในเรื่องของแรงม้าพูดกันตรงๆนะ โอเคมันแพ้ byd Seal แต่ ถ้าในแง่ของอัตราเร่งเนี่ยถือว่าสูสี ในเชิงของการเร่งแซงเนี่ยสูสีนะ ยอมรับเลยว่าทำมาได้แบบว่าเออดีเว้ย เอาจริงๆแล้วเนี่ย ศูนย์เจ็ด performance เนี่ย ใช้คำว่าเหลือเฟือมากๆนะครับ สี่ร้อยแปด แรงม้า แทบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับ การขับขี่นี่คือใช้คำว่า โอ้ เซอร์ไพรส์ในจุดนี้ ผมได้มีโอกาสไปขับที่สนามพีระ International Circuit ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเปิดตัว เป็นการลองขับก่อนที่จะ ใช้คำว่าเปิดราคาอย่างเป็นทางการ ก็รู้สึกว่า เอ้ยกำลังมันดีนะกำลังมันดี แต่แค่ว่า character รถมันอาจจะไม่ได้ไปในสาย performance แบบนั้น ซึ่งโอเคมันอาจจะแปลกๆตรงที่ว่าไปจัดพีระ Circuit เพราะเราคาดหวังในเรื่องของ performance มัน คาดหวังในเรื่องของ handling มัน แต่สุดท้ายท้ายสุดกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นรถที่ เน้น performance ขนาดนั้นนะ ซึ่งมันรู้สึกว่าโอ้ ก็โอเคอะ คือคือคือมันอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบนั้น ก็ก็รู้สึกว่า แอบคาดหวังสูงไปหน่อย แต่อย่างไรก็ตามพอมาอยู่บนถนนปกติเนี่ย เราใช้งานจริงๆ พบว่า สี่ร้อยแปด แรงม้ากับ ลักษณะ character รถ เอ้ย โอเคนะ ใช้งานทั่วไปคือกำลังดีเลยนะครับ ในเรื่องอัตราเร่ง ทั้งช่วงออกตัวและเร่งแซงเราขึ้นข้อมูลไว้ให้ละ ทีเนี้ย อัตราการกินไฟ พอเป็นมอเตอร์คู่เนี่ย ผมว่าหลายคนก็คงจะ คิดแหละว่า เอ๊ะมันจะกินไฟกว่าตัว long range ไหมคำตอบคือผมว่าอัตราการกินไฟเนี่ย คันเนี้ย โอ้ ประหยัดอยู่นะ ไม่ธรรมดานะ เอาจริงๆ รอบนี้เนี่ยเราวิ่ง test กันเหมือนเดิม แต่ว่ามี condition เพิ่มเล็กน้อยตรงที่ว่าเส้นทางที่เรา test เนี่ยสะพานกลับรถปิดครับครับซ่อมแซมก็เลยต้องยืดระยะ ไกล อีกนิดนึงนะครับ แต่ว่า test กันจบก็ตัวเลขออกมาได้ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่าประหยัดไฟมากๆ แล้วถ้าเรา ดูข้อมูลบนหน้าปัดเนี่ย อ่ะผมพยายาม ดูข้อมูลบนหน้าปัดเนี่ย บนหน้าปัดเนี่ยที่ผมขับได้เฉลี่ยเฉลี่ยจะได้อยู่ สิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์อาวต่อ ร้อย กิโลเมตร โอ้ ประหยัดไฟอยู่นะ ความเซอร์ไพรส์ของคันนี้คือ นี่ผมวิ่งมาเนี่ย ผมรับรถรู้สึกจะวันพฤหัส พฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์วันนี้อาทิตย์นะ ที่ถ่ายทำคลิปนี้เนี่ย ผมวิ่งมา สี่ วันแล้วเนี่ย แบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าปกติเนี่ย หนึ่งไม่หนึ่งวันไม่วันสองวันเนี่ยแบตเตอรี่ต้องต้องฮวบแล้วต้องมีแวะชาร์จแล้ว อันเนี้ยนับตั้งแต่ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ test แบบเก็บ Data นะ test กันเสร็จอะ เนี่ย มันยัง มีไฟเหลืออยู่อะแล้วแบบ ไฟยังอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ทั้งนั้นที่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนี่คือถ้าเป็นมอเตอร์คู่นี่ก็คือ อ่าสมมติ test กินไฟเสร็จปุ๊บเก็บข้อมูลเสร็จปุ๊บวันหนึ่งผมต้องมีแวะชาร์จแล้วแต่ไอเนี้ย มาถึงวันเนี้ย ยังไม่ได้มีการแวะชาร์จเพิ่มเติมเลย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะโดยปกติผมอาจจะพยายามผลาญแบตเพื่อที่จะ test อ่าทำคอนเทนต์คลิปสั้นดูว่าเฮ้ย เวลาจะชาร์จแบต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่แต่ไอเนี้ยโอ้โห แบตมันยังเหลืออยู่ จริงๆปกตินี่คือต้องมีแบบแวะชาร์จแล้วซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ในเรื่องของ การใช้งาน ดีมากๆเลยในเรื่องของการจัดการไฟ ยอมรับนะจุดนี้ว่า ora 07 ตัว Performance เนี่ยไออัตรากินไฟเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากแล้วนี่น่าจะเป็นรถ ในกลุ่มของ GWM ประเทศไทยที่มาจำหน่ายแล้ว มีอัตรากินไฟที่ดีการจัดการไฟที่ดีด้วย เอออันนี้อันนี้ยอมรับเลยว่าทำมาดีจริงๆถ้าภาพรวมเนี่ยในเรื่องของพละกำลังเรื่องของการใช้งานผมว่าพละกำลัง สี่ร้อยแปด แรงม้ามันพออยู่แล้วแหละนะครับ แต่ทีเนี้ยในเรื่องของความแรงเนี่ยมันแรงไหมผมว่าถ้าเอาแบบกระชากแบบหลังติดเบาะผมว่าไม่ขนาดนั้น ใช้คำนี้นะไม่ขนาดนั้นแต่ ถ้าในแง่ของการใช้งานทั่วๆไปเหลือ เหลือจริงๆถือว่า ถ้าใช้งานทั่วไปเหลือเฟือครับสำหรับตัว ศูนย์เจ็ด Performance คันนี้พูดถึงเรื่องของการขับขี่โดยเฉพาะ handling แล้วก็ช่วงล่างกันบ้าง จากที่เราเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ ใน part ของการขับในความเร็วต่ำในช่วงในเมืองเนี่ย ศูนย์เจ็ด Long Range เป็นอย่างไรล่ะก็ถ้าพูดกันตรงๆถ้าเทียบกับคันนี้อ่ะมันแตกต่างกันแค่ไหนผมรู้สึกว่ามันมีความต่างในเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัย คันเนี้ย น้ำหนักพวงมาลัยมันจะมีความหนืดขึ้น นะครับ แล้วก็พอวิ่งในความเร็วสูงเนี่ยผมว่ามันตึงมือกำลังดี ไอ้ความตึงมือกำลังดีเนี่ยแหละมันเลยเป็นจุดที่ทำให้ เอ่อคันนี้รู้สึกได้เลยว่าขับสนุกขึ้น นะครับแต่ถามว่า ในเรื่องของการ control เป็นยังไงอะผมว่าคันนี้ control ดีนะครับเนี่ยผมหักพวงมาลัยนิดหน่อยรถก็ response ได้ดีเลยแหละนะครับ ตามรถ นี่เราหักนิดหน่อยก็ตามรถเลย อันเนี้ยเขาก็จะเตือนเตือนแล้วว่าเออเว้นระยะห่างหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าเอาจริงๆแล้วในเรื่องของ ตัวรถเนี่ยเรื่องของพวงมาลัยผมว่าค่อนข้าง happy นะครับ happy เลยก็ว่าได้ ความแม่นยำในการ ยัดโค้งต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องมุมเลี้ยวเนี่ย เอออันนี้ทำได้ดีนะครับทำได้ดีเลยนะฮะ ทีเนี้ย ในคันนี้มันสามารถปรับพวงมาลัยได้สามแบบนะครับ คือมันสามารถปรับ อ่าโหมดเบานะครับโหมดปกติแล้วก็สปอร์ตอ่าลองดูสปอร์ตดิ โอ้สปอร์ตนี้มันก็จะหนักขึ้นนะครับซึ่งอันเนี้ย มันสามารถปรับได้ตรงหน้าจอนะครับหรือจะกดปุ่มบนพวงมาลัยซึ่งคันนี้มันจะมีโหมด Super Sport Sport Plus นะครับคันนี้จะมีโหมด Sport Plus นะฮะ โอ้โหโอ้โห พอมีโหมด Sport Plus เนี่ยสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเสียงสังเคราะห์นะครับ <laughs> แล้วมันมี change เกียร์ด้วย แต่มันก็แปลกๆอ่ะ แปลกๆดี มันก็ให้ความรู้สึกที่แบบว่า ขับแบบเหมือนขับรถสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆนี่คือรถไฟฟ้านะครับ อ่ะเรากดปุ่มตัว Sport Plus อีกครั้งหนึ่งมันก็จะกลับมาที่ normal โห มันจะเด็ดคือ อัตราเร่งถ้าเกิดจะเอาเร็วที่สุดเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่า มันจะมี launch control เหมือนที่เราทำในตัว long range นะครับซึ่งเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูเลยว่า เป็นยังไง Launch Control ครับกดเบรก เต็มแล้วกดคันเร่ง มาสาม สอง หนึ่ง ดูช่วงล่างกันสักหน่อย ถ้ายัดไม่เยอะก็ไปได้ครับ แต่ถ้ายัดเยอะเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห body roll เริ่มชัดละแต่ถ้าในแง่ของการใช้งานทั่วๆไปผมว่า ให้ความมั่นใจได้นะ เออ เรื่องของการซับผิวถนนเนี่ยในความเร็วสูงๆเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับอาจจะติดนุ่มหน่อยเพราะว่า character รถคันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็น performance ตามชื่อ มันคือรถที่แบบ ทั่วๆไปมากกว่าจริงๆเนี่ยคำที่เขาใช้อ่ะไม่ควรใช้คำว่า performance นะอาจจะใช้เป็น เป็นคำอื่นก็ได้อย่างเช่นอ่า twin motor หรืออะไรพวกเนี้ย มันดูจะเข้าใจง่ายกว่าเพราะมันเป็น performance เนี่ยคนจะคาดหวังว่าโอ้ยช่วงล่างต้อง สปอร์ตแน่ๆเลยซึ่งพอมาขับจริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นสปอร์ตอย่างนั้น สปอร์ตจริงๆมันจะต้องมีความติดตึงติดแข็งหน่อยนะครับเพื่อที่จะ สามารถ control รถในความเร็วสูงได้ดี แต่ก็ต้องยอมรับว่าคันนี้เนี่ยไม่ได้สปอร์ตขนาดนั้น แต่ถามว่าความสปอร์ตของมันเนี่ย เอ่อใช้คำว่าไงดี มันเป็นที่ตรงไหนล่ะ คงจะเป็นเรื่องของการ control ช่วงล่างเลย เอาจริงๆเนี่ย ผมยัดอย่างเงี้ย รถมันไปตามวงเลี้ยวนะ ทำได้ดีนะ ไม่แย่นะ เอาจริงๆ แต่ว่าสปอร์ตกว่านี้คืออยากให้มันมีความตึงๆ แข็งๆ ขึ้นมาหน่อย ให้มันสมกับความเป็น performance มันจะลงตัวมากๆ อันนี้มันก็อยู่ที่มุมมองแล้วก็การใช้งานของแต่ละคนละ บางคนรู้สึกว่าการมี สี่ร้อยแปด แรงม้า มันก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างทันใจ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง บางคนมองถึงส่วนต่างแล้วจบตัวท็อปน่าจะดีกว่า อ่า อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามองในเรื่องของการขับเนี่ย อ่า ถ้าพูดกันตรงๆนะ ผมกลับรู้สึกว่าผม happy กับ กับสไตล์ อ่า พละกำลังแบบนี้นะครับ เออ ผมชอบพละกำลังแบบนี้ ภาพรวมของ ora ศูนย์เจ็ด Performance ถือว่าใช้คำว่านี่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าของแบรนด์ GWM ที่กลมกล่อมที่สุด ขับดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะ ขับดีที่สุดเลยก็ว่าได้ แล้วก็อัตรากินไฟประหยัดมาก กินไฟแบบว่าไม่ได้กินเยอะด้วย ดีกว่าที่คาดการไว้พอสมควรนะครับ โดยตัวรถหลาย ๆ อย่างเนี่ย โอเคแหละ ด้วยหน้าตาด้วยดีไซน์มันอาจจะใช้คำว่าถ้าพูดกันตรงๆอ่ะ มันอาจจะไม่ได้โดดเด่น แต่ถ้าคุณได้ลองขับแล้วผมรับประกันเลยว่า เฮ้ย มัน over expect คือมันเกินคาดนะครับ ในเรื่องของการขับขี่จริง ๆ ทีนี้ตาม step ของรีวิว Carsight ครับ เราจะต้องพูดถึงจุดขัดใจ ซึ่งอันนี้มันต้องมีทุกคันอยู่แล้วแหละ จุดเนี้ยคุณจะรับได้หรือไม่ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ จะเห็นต่างหรือเห็นด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ว่าจุดที่ผมเจอแล้วรู้สึกขัดใจก็ใช้คำว่าไม่ได้ต่างจากตัว long range หรอก เพราะว่ามันก็เป็นรถที่มันอยู่ในพื้นฐานเดียวกัน สิ่งที่ไม่ชอบขัดใจเลยนะ อย่างแรกก็เหมือนกับ long range เลยก็คือว่าทุกอย่างมันไปอยู่ในจอทั้งหมด โอเค แม้ว่าเขาจะมีตัว hard key ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ พวก แอร์เป็น hard key เนี่ย เออ มันจำเป็นมากๆนะ แต่ว่าบางฟังก์ชันเนี่ย มันไปอยู่ในจอ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยโอเค อย่างเบรกมือไฟฟ้า อันนี้ไม่โอเคเลยนะครับ อย่างต่อมาก็คือช่องอย่างเช่นตัวพวกแก้วน้ำหรืออะไรพวกเนี้ยผมว่ามันน่าจะมีมากกว่านี้อ่ะ ตรงโซนแถวกลางคอนโซลกลางเนี่ย อันนี้มันเล่นดีไซน์ซะเยอะอ่ะ พอดีไซน์ซะเยอะกลายเป็นว่าฟังก์ชันมันไม่ตอบโจทย์ ตรงนี้ถ้าเกิดเพิ่มจุดวางแก้วน้ำเพิ่มตรงนั้นตรงนี้ให้มากขึ้น ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องดีนะครับ จุดขัดใจต่อมาช่วงล่าง ผมว่าช่วงล่างคันนี้เนี่ย ถ้าสามารถทำให้มันเป็นสปอร์ตไปได้ มันจะสมความเป็น performance ไปเลย อันเนี้ย performance ก็จริงแต่ว่ามันยังติดนุ่ม แต่คงคิดว่าลูกค้าที่ซื้อโดยส่วนใหญ่คงจะไม่ได้ขับอะไรกันหนักหน่วงขนาดนั้น พละกำลังมัน สี่ร้อยแปด แรงม้า มันก็เหลือเฟือ แต่ว่าถ้าในแง่ของการใช้งาน หรือแม้กระทั่งพอเห็นคำว่า performance มันอีกนิดนึงอ่ะ อีกนิดนึงมันได้แล้วอ่ะ ถ้ามันสามารถทำตรงนั้นได้ก็จะโอเคเลยนะครับ อันต่อมาไอตัว launch control เนี่ย ผมว่า ไม่ค่อยเด็ดดวงเท่าไหร่ มันจะดีมากๆนะ ถ้าเอา setting ตัวเนี้ย ไปใส่ในรถรูปแบบอื่น อย่างเช่น เอส ยู วี หรือซีดานขนาดเล็ก หรือแฮชแบ็ก ซึ่งถ้ามันสามารถทำตรงนี้ได้แล้วทำในเรื่องของดีไซน์ที่โดดเด่น ฟีเจอร์ฟังก์ชัน และรวมไปถึงการออกแบบความอเนกประสงค์เนี่ย ให้มันมากมายและก็ตอบโจทย์คนไทยมากขึ้น อันนี้มันจะเป็นเรื่องดีมากๆ ตอนนี้ ก็พูดกันตรงๆว่าสถานการณ์ GWM ค่อนข้างที่จะ ดู น่าเป็นห่วง นะครับ เพราะว่า Product ที่ออกมาเนี่ยโอเคเข็นกันมาเนี่ยเก้ารุ่นภายใน สาม ปีเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีไม่กี่รุ่นที่ feedback ดีนะครับ ก็คันเนี้ยอาจจะด้วยในเรื่องของค่าตัวที่ค่อนข้างสูง แล้วก็กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แน่นอนว่า volume มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้มาก ถ้าเทียบกับ Ora Good Cat ที่ณปัจจุบันนี้เป็นตัวเวอร์ชันประกอบไทยพอเป็นประกอบไทย โอเค ค่าตัวมันเข้าถึงง่ายขึ้น นะครับ แต่ว่าการขับขี่อาจจะไม่ได้โดดเด่น เพียงแต่ ถ้าคุณสามารถเอา setting เนี้ยไปใส่ในรุ่นอื่นๆอย่างที่ผมบอกไป ผมว่า Great Wall น่าจะมีจุดเด่นตรงนี้มากขึ้น และที่สำคัญ ฟังเสียงคนไทยด้วยนะครับ มันมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าที่จีนเขาก็อยากจะเอาแบบเนี้ย เห็นช่องว่างตลาดมี ก็จะลุย แต่หารู้ไหมว่า insight อ่ะมันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้น ซึ่ง อยากให้ฟังคนไทย หน่อย จะเป็นเรื่องดีมากๆ โอเคแหละ สิ่งที่ GWM เขาพยายามเน้นก็คือเรื่องของ customer experience หรือประสบการณ์ของลูกค้าที่ได้รับเมื่อได้เป็นเจ้าของ ตรงนี้ถามว่าระยะแรก ๆเขาทำได้ดี แต่ระยะหลังๆ โอเค จะเป็นในเรื่องที่เราไม่สามารถพูดออกอากาศได้ แต่อยากให้มีตรงนี้ฟังเสียงคนไทยให้เยอะนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่คนทำงานในบริษัท GWM อย่างเดียวนะ แต่หมายถึงลูกค้าและผู้แทนจำหน่ายด้วย มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ถ้าคุณจะเอา คุณจะทำ คุณจะอย่างนั้นอย่างนี้ เหตุผลมันต้องมากกว่านี้ หรือคุณต้องทำ research หนักกว่านี้ เพื่อที่จะสามารถ ทำตัวรถเนี่ย ให้ดึงความสนใจจากแบรนด์อื่นได้ นี่คือโจทย์ที่ GWM ต้องทำ นะครับ ไหน ๆ เขาตั้งเป้าให้ประเทศไทยเป็น ประเทศสำคัญ โดยเฉพาะเป็นฐานการผลิตพวงมาลัยขวา อ่าที่ใหญ่เลยก็ว่าได้เห็นว่าเป็นเป็น global strategy อ่ะแต่รู้สึกว่า ถ้าเขาจะตั้งใจกว่า ถ้าเขาจะตั้งใจอ่ะเขาควรจะตั้งใจกว่านี้ และตั้งใจฟังกว่านี้ มันจะเป็นผลดีต่อตัวบริษัทเขาจริง ๆ นะ เออ อันนี้พูดจากคนที่ทำสื่อและเราก็เห็นในหลาย ๆ อย่างทำสื่อรถยนต์แล้วมันมันมีเรื่องหลังบ้านด้วยนี้นั่นเราฟังมา อาจอาจจะพูดอะไรไม่ได้มาก แต่ผมแค่รู้สึกว่าถ้าจะทำถ้าจะอยู่ในไทยให้นาน คุณต้องฟังคนไทยให้มาก แล้วทำความเข้าใจไม่ใช่ว่า ก็เราเป็นใหญ่ เราจะเอาแบบนี้ คุณก็ต้องทำตามที่เราต้องการสิไม่ใช่ ฟังตามที่ลูกค้าเขาอยากจะได้ ลูกค้าที่อยากจะต้องการ ดีกว่า อันนั้นนะยั่งยืนสุดครับ นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ